สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินรายงานตัวอีกแล้วคือเก่าพี่น้องคะเมื่อนี้เป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้ยายลินสิมาเว้าหัวข้ออีหยังสู่ฟังว่าติพี่น้อง ง่ายๆเมื่อนี้ง่ายๆ <laughs> บ่ยากดอก <laughs> เมียฝรั่งกับฝันที่เป็นจริง น้ำพักน้ำแรงแล้วก็แรงผลักดันให้มีวันนี้ได้ เนาะค่ะเนาะกะสิเป็น คลิปเบาๆพี่น้องคะอาจสิเป็นคลิปเบาๆเมื่อนี้ พี่น้องเป็นหยังยายลินคือใส่หัวข้อตัวนี้ว่าติ ค่ะก่อนอื่น <laughs> กะอยากขอบคุณตัวเองเนาะค่ะเนาะที่ เป็นแรงผลักดันให้เจ้าของ ตามความฝันเจ้าของสร้างความฝันเจ้าของ ให้สำเร็จขึ้นได้ ในมื้อนี้ในมื้อที่ยายลิน กำลังเริ่มสิหมดแล้วหัวก็เริ่มหงอกแข้วก็เริ่มคลอน เหื่อแฮงก็เริ่มถอยลงแล้วเนาะค่ะเนาะสภาพร่างกายสังขารที่เฮาอาศัยเขานี่ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงบิดามารดาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่เริ่มถอยลงแล้วแต่ความฝันที่ยายลินได้ตั้งไว้ก็ได้สำเร็จผลไปได้ด้วยดี กับผ่าน ความระทมความ <laughs> ลำบากต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้น บ่ว่าสิอิหยังก็แล้วแต่ค่ะ ทุกๆความสำเร็จสิเกิดขึ้นบ่ได้ถ้าบ่ผ่านความลำบากเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีความลำบากเหล่านั้น เฮาก็สิบ่มีความสำเร็จในมื้อนี้ ความสำเร็จของใครหลายคนแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะบางคนมีเงินเก็บ มีธุรกิจ ได้ใช้ชีวิต สบายสบายบ่ต้องเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างผู้ใดเนาะค่ะเนาะนั่งอยู่บ้านก็มีคนเฮ็ดกับข้าวให้กินมีคนพาไปช้อปปิ้งโน่นนี่นั่น เพิ่นก็มีความสำเร็จในชีวิตของเพิ่นเฮาก็ชื่นชมยินดีนำเนาะค่ะเนาะส่วนของยายลินเองนี่วิถีชีวิตของยายลินยังสู้คือเก่าพี่น้องสู้คือเก่าหลายๆท่านก็ยังต้องสู้คือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะกว่าความฝันของยายลินสิมาสำเร็จ ได้ในมื้อนี้ ถ้าบ่มีบุคคลผู้นั้น ยายลินก็บ่สามารถที่สิสร้างความฝันที่ยายลินได้ มีไว้ในหัวใจตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะนะค่ะบุคคลผู้นั้น ยายลินเคยแต่งงานกับเขาเคยใช้ชีวิตคู่กับเขามาในระยะหนึ่งค่ะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอดีตสามีที่ นำยายลิน <laughs> มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ ได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเฮ็ดให้ยายลินได้มองเห็นช่องทางพี่น้องค่ะได้มองเห็นช่องทาง การทำมาหากิน การเอาตัวรอด การต่อยอดให้ชีวิตอย่างไรเพื่อสร้างฝันให้สำเร็จเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีบุคคลผู้นี้ถ้าบ่มีอดีตสามีนี่ยายลินมาบ่ได้เด้พี่น้องยายลินมาประเทศอังกฤษบ่ได้นะคะยายลินมาในฐานะเมียฝรั่งในฐานะวีซ่าแต่งงานวีซ่าติดตามยายลินก็เลยมามีโอกาสดีๆในประเทศนอกที่สิสร้างเนื้อสร้างโตสร้างฝันให้เจ้าของ ให้ครอบครัว ซึ่งครอบครัวของยายลินไม่เคยร้องขอใดๆจากยายลินแม้แต่อย่างเดียว มึงได้ผัวฝรั่งมึงสิต้องเฮ็ดบ้านเด้อ บ่เคยได้ยินคำนี้ออกจากปากพ่อแม่พี่น้องค่ะค่ะบ่เคยได้ยินค่ะพี่น้องค่ะ ความฝันที่ยายลินมีมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ด้วยความจนเนาะค่ะเนาะโดยความ ลำบากยากแค้นโดยความที่นอนก็บ่เคยได้นอนดีน้ำฝนย้อยใส่ตาพี่น้องแหงนเบิ่งหน้ามันมีแต่ฮูรั่วยามเช้าฝนเซาตกแล้วพออยู่เทิงหลังคาเฮือนซ่อมหลังคาแปะหลังคาหยอดหลังคาหม่องใดที่มันรั่วเพื่อที่เฮาสิได้นอนหลับดีโดยที่บ่ต้องลุกขึ้นมาถือขันยายลินถือขันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องยามมื้อคืนหิวนอนก็หิวนอน ความฝันในวัยเด็กพี่น้อง สักวันหนึ่งโตขึ้น ฉันจะต้องสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ฉันอยู่ ให้น้องฉันได้นอน ให้ยายฉันได้นอนดีๆ โดยที่ไม่ต้องมายืนรองน้ำฝนทั้งคืนแบบนี้ นั่นคือความฝันของยายลินในสมัยเด็ก แล้วความฝันก็อยู่ในหัวใจของยายลินเสมอมา ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้เฮ็ดดอกพี่น้อง พอชีวิตผกผัน ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะมามีแฟนฝรั่งแต่งงานกับฝรั่งเขาหอบหิ้วโบยบินมาอยู่ต่างประเทศนี่ยายลินก็เลยได้มีโอกาสดีๆ มาต่อยอดสร้างฝันเจ้าของต่อค่ะ จากน้ำพักน้ำแรงเจ้าของเอง ส่วนเงินทำมาหากินก็แบ่งจ่ายซอยอดีตสามีไปเนาะค่ะเนาะอันใดที่สิซอยเหลือจุนเจือเขาได้ก็ซอยเขาค่ะ ยายลินมีความสุขเด้ ยายลินมีความสุขที่ได้แบ่งปันที่ได้ซอย บ่ว่าสิเอาผัวใดค่ะก็ได้ซอยได้เลี้ยงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหากินเองคือเก่าอันนี้ยายลินบ่ไม่เพราะว่ายายลินมาจังสั่นตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วยายลินหัวล้อพี่น้องค่ะ บ่เป็นเรื่องแปลกสำหรับยายลินค่ะ ค่ะ ถ้าไม่มีเขายายลินก็ไม่มีความฝัน ที่เป็นจริงได้ในวันนี้เนาะค่ะเนาะ ในปัจจุบันนี้ยายลินรู้สึกดียายลินอาศัยอยู่ประเทศอังกฤษมานี่ แผ่นดิน ที่สอง เว้าง่ายๆก็คือบ้านที่สอง ของยายลินเนาะค่ะเนาะ ออกโตไว้ก่อนว่า ยายลินบ่ได้ลืมโตบ่ได้ลืมแผ่นดินเกิดบ่ได้ลืม บ้านเคยอยู่อู่เคยนอนนะคะแต่ว่าในเมื่อเฮาตัดสินใจแต่งงานกับชาวต่างชาติย้ายสำมะโนครัวบ้านเจ้าของชื่อเจ้าของนี่ละบ่แม่นบ้านเจ้าของชื่อเจ้าของ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่นำเขา นั่นก็คือชีวิตที่เลือกโบยบินมาแล้วเนาะค่ะเนาะดังนั้นแล้วยายลินก็มาใช้ช่วงเวลาหลายปีที่ได้ก่อร่างสร้างโตสร้างความฝันจนสำเร็จ ก็ได้ มีบ้านมีซองไว้ให้ พ่อแม่อยู่ ตอนนี้พ่อก็บ่เหลือ ยายก็ไปแล้วเหลือแต่แม่ ก็บ่รู้ว่าเลาสิแข็งแรงยามนำเฮาไปฮอดมื้อใดดังนั้นแล้วบ้านที่ยายลินมีไว้ก็สิมีไว้ให้ลูก ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีที่ไป ลูกยายลินสิได้มีที่ซุกหัวนอน หลานยายลินสิได้มีหม่องอยู่ ฮั้วรอบขอบชิดยายลินหาเงินอยู่ต่างประเทศไปเฮ็ดฮั้วบ้าน ล้อมเอาเบิดหม่องใดที่เป็นขี้ดินของพ่อของแม่ยายลินล้อมไว้หมดเพราะยายลินรู้ดีว่าวันหนึ่งเมื่อไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว สิบ่มีผู้รักษาได้ดีเพียงพอยายลินก็เลยตัดสินใจหาเงินหัวซักหัวขวมขายปลาทูปลาแดกนี่ล่ะพี่น้อง ส่งไปบ้านไปเฮ็ดฮั้วบ้านหมดบ่แม่นน้อยแสนอันนี้ยายลินออกตัวไว้ก่อนนะคะว่ายายลินบ่ได้มาคุย ว่ายายลินรวยหรืออีหยังแต่ยายลินพอยของยายลินเหตุผลของยายลินคือ สร้างความฝันจากแรงบันดาลใจเจ้าของจนสำเร็จสำเร็จได้เพราะไผเพราะเฮาส่วนหนึ่งก็คืออดีตสามียายลินพอยของยายลินคือหม่องนี้นะคะค่ะยายลินก็สามารถ เฮ็ดไว้ได้หมดแล้วถ้าต่อเมื่อวันหนึ่งยายลินไม่สามารถมีชีวิตกลับคืนไปอยู่ที่แผ่นดินไทยอีกที่ดินผืนนี้บ้านหลังนี้ลูกเต้าของยายลินสิอยู่อย่างปลอดภัยนะคะค่ะนี่คือความฝันอันสูงสุดของลูกผู้หญิงคนหนึ่งก็คือยายลินนี่ล่ะที่สามารถเฮ็ดได้ แล้วก็อยู่ได้แบบสวยงามเนาะค่ะนะความฝันอันที่สองที่สำเร็จถ้าไม่มาใช้ชีวิตในต่างแดนไม่มีผัวฝรั่งความฝันของยายลินบ่สามารถที่สิเกิดขึ้นมาได้เลยพี่น้องก็คือการปลดเปลื้องภาระต่างๆที่พ่อแม่มี พ่อแม่บ่เคยร้องขอ กู จนจังสันจังซี่มึงต้องหาพ่อแม่บ่เคยเว้าให้ยายลินได้ยินคำนี้แต่โดยความที่ยายลินเวทนาพ่อแม่สงสารพ่อแม่พี่น้องจ๋าและอีกอย่างหนึ่งคนดูถูก ค่ะยายลินบ่อยากให้ผู้ใดมาดูถูกพ่อแม่เจ้าของค่ะยายลินก็เลย พยายามสู้ชีวิต กัดฟันขายของทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องคะ เท่าที่สิเป็นเงินเป็นทอง เฮ็ดแล้วก็ส่งไปปลดเปลื้องภาระต่างๆ จนว่าเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความฝันอันที่สองที่ยากที่สุด ที่ยายลินบ่คิดว่ายายลินสิเฮ็ดได้นะคะ ยายลินก็สามารถเฮ็ดตรงจุดนี้ได้ พี่น้องคะ มันเป็นความภูมิใจของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่หอบกระเป๋าใบเล็กๆ ใบหนึ่ง โบยบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ก็มาต่อยอดเอาค่ะ ก็จนว่าสร้างความฝันเจ้าของได้สำเร็จ ณ ปัจจุบันนี้ ยายลินใช้ชีวิตเพียงลำพัง เพราะว่าได้เลิกลาหย่าร้างกับอดีตสามีไปแล้วก็หลายปีแล้วนะ แล้วเนาะค่ะเนาะ 6 ปี 7 ปีสิเข้าแล้วที่ยายลินใช้ชีวิตเพียงลำพังอยู่คนเดียว ยายลินรู้สึกจั่งใดวะเต ก็รู้สึกดีคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ แต่ยายลินถอยการต่อสู้ลงมาน้อยหนึ่งพี่น้อง น้อยหนึ่งในที่นี้ ยายลินบ่ดิ้นรนอีหยังมากไปกว่านี้แล้ว หนี้สินติดต่อทางบ้านพ่อแม่ก็บ่มี บ้านซองห้องหอเฮ็ดไว้ให้ลูกอยู่แล้ว เขารักษาเอา ให้เขารักษาเอาเนาะค่ะเนาะ ส่วนชีวิตของยายลินอยู่นี่ สุขภาพยายลินก็บ่ดี ดังนั้นแล้วการสู้ต่างๆ ของยายลินเริ่มถดถอยลงเพื่อดึงเวลามาดูแลตัวเอง กว่าสิมามีเวลาดูแลเจ้าของได้ ยายลินสู้เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่ในสถานะที่ดีขึ้น ในช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แม้ไม่ได้ดีที่สุด แต่ลูกผู้หญิงคนหนึ่งหรือเมียฝรั่งหลายๆ ท่านก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นั่นคือดีที่สุดในกำลังของลูกผู้หญิงที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนแล้วค่ะ ณ ตอนนี้ยายลินกะสู้เบาๆ ค่ะพี่น้องค่ะ พยายามดูแลสุขภาพให้ดีเท่าที่สิดีได้ ปฏิบัติตนปฏิบัติโตตามที่หมอบอกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิได้มีแฮงเฮ็ดงานไปเพื่อปากท้องเจ้าของ เพราะว่ายายลินบ่มีภาระหนักอึ้งอีหยังที่แบกไว้เทิงบ่าเนี่ย มันบ่มีแล้วพี่น้อง ลูกยายลินก็ใหญ่หมดแล้ว ให้เขาได้รู้จักเรียนรู้ทำมาหากินเอาเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาเป็นแม่ เฮาก็บ่สามารถที่จะเลี้ยงเขาได้ตลอดไป เขาจะต้องเรียนรู้ที่จะเลี้ยงตัวเองหรือสู้เพื่อความฝันของเขา ลูกเขาก็มีความฝันของเขา แต่เราไม่รู้ฝันของเขาคืออะไร ก็ต้องให้เขาได้เรียนรู้ที่จะสร้างฝัน เรียนรู้ที่จะดิ้นรนสร้างฝันของเขาให้เป็นจริงเนาะค่ะเนาะ แม่ก็คือเป็นได้แค่กำลังใจ กำลังทรัพย์ <laughs> ก็เป็นมาจนว่าเบิดแล้ว <laughs> ที่เหลือก็ให้หาเอา เพราะว่าแม่ก็เฒ่าแล้ว แม่จั่งยายรินนี่เฒ่าแล้วพี่น้อง บ่สามารถที่สิมีเหื่อมีแฮงหาไว้ให้ลูกให้เต้า หน้าที่ของแม่ พ่อแม่คือเลี้ยงให้ลูกใหญ่ ให้คำสอน ให้ความอบอุ่นเท่าที่พ่อแม่คนหนึ่งสิให้ได้เนาะค่ะเนาะ แต่หน้าที่ของพ่อแม่บ่ได้มาหากองโอโย่ไว้ให้ลูกเด้ เลี้ยงให้ลูกใหญ่ ให้เขาได้มีเหื่อมีแฮง ใหญ่ม่มปากเยี่ยวปากกาแล้ว พวกเขาก็จะต้องหาเอาเอง ดิ้นรนเอาเอง สร้างฝันให้เป็นจริงเอาเองให้ได้ เหมือนที่แม่ของเขาทำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินใช้ชีวิตให้เป็นแบบอย่างแก่ลูกทุกคน เขาเอา เขาก็รอด <laughs> เขาบ่เอา ยายรินก็บ่รู้ว่าสิซอยจั่งใดแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกๆชีวิตตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ค่ะพี่น้องคะ การมาสู้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ โอกาสที่เกิดเยอะแยะมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะคว้าได้มากเท่าไหร่ คว้ามาได้แล้ว เราจะเก็บอย่างไร เราจะสร้างความฝันอย่างไร ให้สำเร็จลงได้ ยามหาได้น้ำขึ้นให้รีบตัก สิสร้างหยังสร้าง สิซื้อที่ดินซื้อ สิเฮ็ดหยังเฮ็ด เพราะว่าโอกาสเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้ยายรินก็ผ่อนแฮงลงหลายแล้ว บ่าที่เคยหนักอึ้งอยู่นี่ ตอนนี้ก็เบาลงหลายแล้ว เพราะว่าบ่ต้องรับผิดชอบอิหยังเยอะแยะมากมาย นอกจากรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ณ ตอนนี้เท่านั้นค่ะ กว่าความฝันของยายรินจะสำเร็จขึ้นมาได้ ยายรินก็ใช้เวลายาวนานนะคะ กว่าสิมีมื้อนี้ ดังนั้นแล้ว บ่ว่า FC ท่านใดหรือว่ามาดามท่านใดๆ พี่น้องสุผู้สุคนที่มีความฝันอยู่ ก็ขอให้มีพละกำลังแรงกายแรงใจที่เข้มแข็ง มีพลังบวกซ่อยเหลือเจ้าของ ให้ได้สร้างฝันต่อไปให้ได้สำเร็จเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าความฝันของเจ้าสิน้อยสิใหญ่ ยายรินก็ขออวยพรให้เจ้าได้ประสบความสำเร็จในฝันนั้นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เพราะคนที่จะอยู่กับเราตลอดไปก็คือตัวของเราเอง คือสติและปัญญาของเรานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบพี่น้องจ๋า เว้านัวหัวม่วน เว้าสู่กันฟังถึงพลังดีๆให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้เมียฝรั่งทุกท่าน FC ทุกท่านสู้ๆนะคะ ขอให้สู้ๆ ขอให้พบสิ่งที่ดีๆ พบเพื่อนที่ดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี พบเจ้านายที่ดี มีลูกก็ขอให้เป็นลูกที่ว่านอนสอนง่าย บ่ต้องนั่งน้ำตาตก เป็นทุกข์ในหัวใจเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากว่าลูกท่านใด เฮ็ดให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ กลับโตได้ก็กลับโตซะนะคะ พ่อแม่ก็หาได้เที่ยเดียว มีเที่ยเดียว ถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยง ใครจะเลี้ยง ไม่มีใครมีบุญคุณให้เราเท่าพ่อเท่าแม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนพี่น้องค่ะ ยาวอีกแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย